ครับได้มีการชี้แจงไปแล้ว ในวันที่ ก่อนสงกรานต์นะครับที่มีการประชุมไปอันนั้นก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายครับก็ยืนยันว่าเป็นขั้นตอนที่แพทยสภาปฏิบัติตามกฎหมายจริงครับ ในส่วนนี้ก็เบื้องต้นเท่านี้ครับมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไร
จรรยาบรรณแพทย์หายไปไหนหมดคะ
กระบวนการ
เด็กต่อไปที่จะเป็นแพทย์อะค่ะเขาจะเชื่อใน
ครับ
วิชาชีพนี้ได้ยังไง มันสำคัญนะคะ
ก็
สำคัญมากเลย
ครับอย่างแรกนะครับขอเรียนก่อนว่ากระบวนการเรา กระบวนการของเรายังไม่จบสิ้นนะครับตรงนี้ผมยังไม่ทราบผลของการสอบสวนครับยังไม่แล้วเสร็จ จะบวกจะลบยังไงเนี่ย ขอให้ทางแพทยสภาตัดสินก่อนนะครับตรงนี้ครับผม
ต้องใช้เวลานานไหมอธิบายเรื่องเงื่อนเวลาให้ฟังหน่อย
ครับ
อธิบายเรื่องเงื่อนเวลาต่อจากนี้ไปมันจะ
เรื่องระยะเวลาก็ตามที่ทางผู้บริหารชี้แจงไปแล้วครับผมส่วนว่าถ้าสมมติว่าขั้นตอนอย่างเช่นเห็นทางคุณพิชิตมีกล่าวว่ามีการวิ่งเต้น มีการใช้เงินหรืออะไรมา แทรกแซงเนี่ยครับผมจริงๆอ่ะ ทางผมอ่ะอยากให้ดำเนินการทางกฎหมายเลยกับบุคคลเหล่านี้
มันก็เลยมีหลักฐานว่าการวิ่งเต้นมัน
ที่ คื อถ้าคือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติมีมันดีว่าใครเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ครับผมขอบคุณครับ
อยากถามว่ามีใครกดดันไหมคะ ใครกดดัน
ผมเรียนตามตรงนะครับไม่มีครับ
ตรงแล้วเหรอคะ
ครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีข้อมูลครับก็ไม่เป็นไรครับผมอธิบายตามข้อกฎหมายครับ
ถามว่า
ครับผมครับ
แต่ไม่ใช่หน้าที่การงานมาลงรับนะคะ
ให้ผมขอถาม ให้ประชาชนน่ะเนี่ยให้ประชาชนที่มาเนี่ยเอาแพทยสภามาสอบได้ไหม
ไม่เป็นไร
อยากจะถามก็แพทยสภาตัวใหญ่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวผมพูด
ก็เรียนพี่น้อง ทางตัวแทนแพทยสภาก็ได้ชี้แจงข้อสงสัยพี่น้อง